สวัสดีค่ะ วันนี้แลนแลนพาเที่ยวพาพาเพื่อนๆมาเข้าสวนอีกที่หนึ่งนะคะ สวนนี้เป็นสวนของน้องท็อปค่ะ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ เราพาทุกคนมาชมบอนสวยๆแล้วก็ที่สวนนี้มีไซส์จำหน่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ มาร่วมพูดคุยกับน้องเขาว่าที่สวนนี้มีบอนอะไรจำหน่ายบ้างนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับน้องเขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไร
ชื่อท็อปครับผม
น้องท็อปนะคะ
ครับ
วันนี้เรามาชมบอนสีสวยๆสวนน้องท็อปนะคะ
ครับ
วันนี้มีมีบอนอะไรโชว์เราบ้างคะไซส์ไซส์จำหน่ายเยอะไหมวันนี้
ก็พอมีครับมีมี
พอมีนะคะ
ครับ
น้องจะพาชมแม่พันธุ์ก่อนใช่ไหมคะ
มีแบ่ง ได้ครับ
อ่ะปะเดี๋ยวเราไปชมแม่พันธุ์กัน มาตู้นี้นะคะ ตู้นี้มีอะไรมั่งคะ
มีศิลาหุ้มทองครับศิลาหุ้มทองครับ
ศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองนี่มีไซส์ลูกจำหน่ายไหมคะ
อ๋อยังครับตอนนี้
ยังเนาะ
ครับ
ยังเนาะแล้วก็มีอะไรมั่งโชว์โชว์เลยค่ะ อันนี้อันนี้คืออะไรคะ
มีมีนำโชคด้วยฮะนำ
ต้นนี้ อุ้ยนำโชค
นำโชคมีมีมีลูกจำหน่ายอยู่
นำโชคนะคะ นี่คือต้นแม่เขาเลยไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อนี่คือต้นแม่เลยนะคะบอนนำโชคค่ะสวยมากเลยดู สวย อันนี้คือเป็นเป็นไซส์ตั้งแม่ของเขาเนาะเราเก็บเป็นแม่พันธุ์ใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ และต้นต่อไปค่ะ โอ้
<laughs> มีชายชนก็ตั้งแม่ไงครับ
ชายชนนี่ก็ตั้งแม่ แล้วมีมีลูกจำหน่ายไหมคะ
ครับ มีครับ มี
มีเนาะชายชนนี่ก็มีลูกจำหน่าย
มี ครับ
แล้วต้นนี้ค่ะ นาลี นาลีนี่มีไซส์ลูกจำหน่ายไหม
ยังเลยครับยัง
อ๋อ นาลีนี่ยังนะคะ และถัดจากนาลีไปคือต้นอะไรคะ
เอ่อเพชรมณฑลครับ
เพชรมณฑล
ต้นที่มีดอกนะฮะต้นนั้น
ค่ะต้นเพชรมณฑลนี่มีมีลูกจำหน่ายไหมคะ
ต้นนั้นสวย ยังเลยครับยังเตรียมเตรียมเตรียมจะผ่าครับ รอรอดอกเขาก่อน
อ๋อ ต้นนี้ต้องรอก่อนนะคะ
ครับ
อ๋อ แล้วต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เขามีชื่ออะไรคะ
พัทยาครับ
พัทยา พัทยาเรามีลูกจำหน่ายไหม
พัทยา จะมีมีต้นแม่สวยๆอยู่ตรงนู้นครับ มีมีครับ อันนี้
และและไซส์นี้ไซส์นี้น้องจำหน่ายไหม
จำหน่ายครับจำหน่าย
ไซส์นี้ก็จำหน่ายเนาะ อืม อย่างไซส์นี้ท็อปพอจะบอกราคาได้ไหมคะ
ก็ แปดร้อยครับ อันนี้ยังยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ถ้าไซส์นี้ประมาณราคาอยู่ที่ประมาณแปดร้อยนะคะ
ครับ
อ๋อ แล้วแล้วแล้วถัดมานี่เขามีชื่ออะไรคะ นี่ค่ะ ต้นนี้
ต้นนี้
ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย อุ้ย นี่ลูกเขาออกลูกมาเยอะเลยอะ
ต้องต้องถามพ่อครับน่าจะลูกไม้ครับ
ลูกไม้
ลูกไม้ครับ
อ๋อ นี่ลูกไม้เหรอคะอาจารย์ อืม สวย อุ้ยลูกเขาดกมากเลยเนาะ เนาะ ลูกดกมากเลยอ่ะ บอนก้านดำ
ส่วนใหญ่ของพ่อจะลูกไม้เยอะครับ
ใช่ไหมคะ แล้วต้นนี้มีชื่ออะไรเอ่ย
เป็นลูกไม้สวยๆเยอะ
ต้นนี้ไม่ใช่อะไรเอ่ย นี่ค่ะ เนี่ยสองต้นเนี่ยสองต้นเนี่ยเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ไหนครับ อ๋อ
ครับ
เป็น
ผมก็จำชื่อมาตอนแรกผมไปไปเขียนไว้มิ่งมงคลแต่เขาบอกไม่ใช่ ไม่ใช่มิ่งมงคลครับ
อืม ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ใช่มิ่งมงคล
แค่แค่เขาคล้ายใช่ไหมคะ
ครับแค่คล้ายคล้ายมิ่งมงคล
อ๋อ อืม ดูดูบอนตู้นี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ บางต้นก็มีไซส์ลูกจำหน่ายเนาะ
ครับ
โอ้
ยังยังนำโชคเรามีครับ มีลูกจำหน่ายแล้ว
นำโชคต้นนี้สวยมากเลย ต้นแม่เขาสวยมากเลย โอ้ สวยจริงๆค่ะ แล้วบอนกาบต้นนี้มีลูกจำหน่ายไหมคะ บอนกาบต้นข้างในค่ะอาจารย์
โอ้ยังครับ อันนั้นไม่มีครับ อันนั้นอะไรนะนาคราชพญานาคราช
พญานาคราชครับ
อ๋อนี่พญานาคราชนะคะอ๋ออย่างนี้มีไซส์ลูกจำหน่ายไหม
พญานาคราช อ่าพญานาคราช
ยังครับยัง
ยังไม่มีครับ
ยังเนาะ
เตรียมเตรียมที่จะทำครับ
โอเค ดูค่ะ ดูบอนสีสวยค่ะ เดี๋ยวดูตู้ต่อไปค่ะ
บางตัวผมก็จำไม่ค่อยได้
มาอีกตู้หนึ่งค่ะ มาอีกตู้หนึ่งตู้นี้ก็สวยค่ะ ตู้นี้ก็สวย โอ้ดูคุณหญิงทองม้วน อย่างนี้เรามีไซส์ลูกจำหน่ายไหม
มีอยู่สองต้นครับ มีอยู่สองต้นแต่ผ่าไว้ยังยังมายังยังยังเล็กอยู่ครับ
มีครับมีครับ มีที่
อ๋
ยังไม่ได้แยกยังไม่ได้
เตรียมไว้เยอะครับผ่าไว้เยอะครับ
อ
แยกใส่กระถาง
แต่ว่าแต่ว่าที่ที่มีจำหน่ายพร้อมจำหน่ายนี่มีนิดหน่อยใช่ไหมคะ
มีนิดหน่อยครับมีนิดหน่อย
มีมีนิดหน่อยครับ
อ๋อสวยมากเลยอ่ะ
พอมีแบ่งครับ
พอมีแบ่งเนาะ อืม แล้วต้นนี้ ต้นนี้มีชื่ออะไรเอ่ย ค่ะนี่ค่ะ
ดูชื่อไว้ออกกำลังจะคิดไว้ปักชื่อไว้
เจ้าของสวนจำชื่อบอนไม่ค่อยได้นะคะ <laughs> จำชื่อบอนไม่ค่อยได้ค่ะ บอนสวนนี้บอกเลยนะคะ ว่าสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราพาพาทุกคนชมแม่พันธุ์ไปก่อนนะคะ อันนี้คือพัทยาใช่ไหมคะอาจารย์
พัทยาใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อพัท
พัทยา
พัทยาต้นไทรแม่ต้นนี้ก็สวยค่ะ
ครับ
แล้วต้นนี้สีชมพูนี่เขามีชื่ออะไรคะ
นะฮะ
นี่ค่ะเนี่ยเนี่ย
อันนี้อันนี้เป็นลูกไม้ครับเดี๋ยวจะให้ดูแม่แม่สวยมากเลยครับ
อู้ โอ้ขออนุญาตนะคะ
ไม้ นี่แบบลูกสาวเขาแยกมา
โอ
สวยมากเล้ย
อันนี้มีมีจำหน่ายเยอะครับอันนี้
มีเยอะครับ
อย่างอย่างอย่างนี้อย่างอย่างไซส์นี้จำหน่ายที่เท่าไหร่คะ
เอ่อ จะจำหน่ายที่ที่เล็กกว่านี้ฮะ
จำหน่ายที่เล็กกว่านี้ใช่ไหมคะ ไซส์นี้ไม่ยังไม่จำหน่ายเนาะ
ครับ
ไซส์นี้เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะ
ครับ
ครับ
โอ้ อุ้ยสวยมากเลยค่ะเนี่ย ถ้าถ้าไซส์ไซส์เล็กกว่านี้จำหน่ายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
ไม่ไม่แพงครับผม
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบสามร้อยอะไรอยู่เงี้ยแต่แล้วแต่ไซส์ทำเล็กลงไปหน่อยก็สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ อยู่อยู่ อยู่ที่ไซส์นะคะ
ครับอยู่ที่ไซส์
สวยมากเลยค่ะเนี่ย ตู้นี้มีตั้งมีตั้งหลายต้น ดูบอนสวนนี้ค่ะเพื่อนๆดูบอนสวนนี้ค่ะ ดูบอนสวนนี้นะคะ แต่ส่วนมากอาจารย์บอกว่าส่วนมากจะเป็นลูกไม้ใช่ไหมคะ
ครับลูกลูกไม้เยอะครับ
ลูกไม้ก็
อืม
แต่บางทีมีชื่อแต่เราจำไม่ได้ก็มี
จะเป็นลูกไม้ซะเยอะ ตต้นนั้นก็คือนำโชคใช่ไหม
ฮะ
ต้นนั้นอะใช่นำโชคไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เนาะ
นำโชคใช่
พระนคร
ไม่นะไม่
นำโชคเหมือนกันนะนครไม่มี
ครับ
เอาไปก็ดูว่าเป็นเป็นนำโชคเขาบอก
เนี่ยเขียนว่าพระนคร
อันอันนี้อันนี้นำโชคค่ะไม่ใช่พระนครไม่ใช่
ไม่ใช่พระนคร เอานำโชคนำโชคนะ
อืม
เอาเห็นใครเขียนไว้
อืม
มันเหมือนพระนครก็เหมือนไงแต่มันมาจากพระนครแหละ
ค่ะ อืม
ครับ
อ๋อ
นี่เนี่ยต้นแม่เนี่ยครับ
ที่ต้นเดียว
โอ้ยใบใหญ่มากเลยเนาะ
ใบใหญ่มากเลยครับสวยสวยมากเลยต้น
โอ้
<laughs> ครับยกยกมาเดีย
นี่คือต้นแม่ของเขานะคะ
เนี่ยต้นแม่ครับแล้วมีลูกเยอะด้วย
อืมที่เราดูลูกเมื่อกี้
แล้วมีลูกจำหน่ายเยอะพร้อมพร้อมจำหน่ายเยอะเลย
โอ้โหสุดยอดเลย ต้นนี้นะคะเพื่อนๆต้นนี้
มีมี มีลูกแบ่งปันครับ
ต้นนี้มีลูกแบ่งปันค่ะต้นนี้มีลูกแบ่งปันนะคะดูแม่เขาค่ะสีชมพูสายหวานกระดูกแดงเข้มสวยมากเลยค่ะต้นนี้ดูค่ะสวยมากเลยเขามีลูกจำหน่ายค่ะลูกเขาจำหน่ายราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ใบใหญ่ใบใหญ่ด้วย สามร้อยครับ
สามร้อยนะคะ
ครับ
โอ
คือ้เราทำเองขายกันราคากันเอง
ค่ะอันนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกไม้ไหมคะอาจารย์
<laughs> ขายเอง ลูกไม้ครับ
ลูกไม้นะคะ
ครับลูกไม้
อ๋อ
เพราะเพราะไม่มีชื่อ
และก้านดำนี่มีชื่ออะไรคะ
อ่ะอันนี้ไอ้นั่นเนี่ย
พันเรืองครับ
พันเรือง
อ๋อนี่
พันเรือง
นี่พันเรืองนะคะชื่อเต็มๆเขาคือ ขุนสันพันเรืองไหมคะ
อ่าอ่าใช่
อืมอันนี้มีลูกไหมคะ อ๋อน้องน้องเขาแยกออกมาไว้นะคะ
อ่าเขาแยกไว้
อ๋อนี่ลูกเขา
อ๋อนี่ครับอ่าอ่า
อ๋อนี่ค่ะอย่างนี้อย่างนี้เปิดจำหน่ายไว้ที่เท่าไหร่คะ
สองร้อยครับ
อ๋อสองร้อยอืม
เออ <laughs> ขายราคากันเอง
เดี๋ยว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 ข้ามไปดูไซส์จำหน่ายกันค่ะ
ราคาสวน ครับ
แล้วต้นนี้ค่ะอาจารย์ต้นนี้มีมีชื่อไหม
มีครับ
ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออะไรเนี่ยเขาไปที่สหกรณ์ยังติดไว้ข้างหน้าเลยเนี่ยนี่เขาบอกว่าเลยต้นแม่อย่างเดียวเขาไม่เขียนไว้ตอนนี้ผมก็จำไม่ได้ไง
อื
ครับจะมีจะมีชื่อครับที่สหกรณ์จะติดป้ายใหญ่ไว้ข้างหน้าเลยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
ม ค่ะ ต้นนี้นะคะ
ครับเนี่ยพันเอ่อ
โอ
ไซส์เนี้ย้เลยครับ
แล้วแล้วไซส์นี้แล้วแล้วต้นนี้มีไซส์ลูกไหมคะ
มีครับแต่ยังไม่มันต้นที่เท่าไหร่สี่สิบห้าแต่ยังไม่ยังไม่ได้มาปลูกครับ
อืมโอเคโอเค
ยังยังเล็กอยู่ ครับ
เดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปค่ะ
แต่แต่เจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้าหญิงไม่ใช่เจ้า
เจ้าหญิงบอลบอลเจ้าหญิงนี่
เจ้าหญิง
เห็นที่สหกรณ์เยอะเลยนะคะบอลเจ้าหญิง
ครับ
อู้เขาโตเต็มที่แล้วสวยนะคะอาจารย์
นี่เจ้าหญิง ครับ
อ๋อนี่บอลเจ้าหญิง
เจ้าหญิงเนี่ยครับ
หนูหนูเพิ่งเจอต้นที่เขาใหญ่ต้นพันแม่ค่ะ
เออเนี่ยต้นแม่
ปกติหนูจะเจอแต่ไซส์เล็กๆที่เขาไปวางขายกันนะคะเจอแต่ไซส์เล็กๆอ๋อนี่ไซส์ตั้งแม่เขาค่ะไซส์ใหญ่ค่ะ
อ๋อ ครับ
เจ้าหญิงนะคะ ชื่อเจ้าหญิงนะคะ
เจ้าหญิงเจ้าหญิงครับ
อ๋อ
ครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปค่ะ
แม่ด้วยแล้วก็มีจำหน่ายด้วย
ส่วนตรงนี้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะมีมีบอนไซส์จำหน่ายค่ะมีบอนไซส์จำหน่ายแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นบอนไซส์ตั้งแม่นะคะ อย่างอสงไขยอย่างนี้ก็คือก็คือไว้ตั้งแม่ใช่ไหมคะไม่เปิดราคานะคะ
ไว้ตั้งแม่ครับ
ฝั่งนี้ไม่เปิดราคานะคะ ดูค่ะบอนบอนสวยมากเลย โอ้บอนสวยจริงๆเลย
อันอันนู้นจำหน่ายครับศิลาศิลาพวกศิลา
อันนี้ศิลาต้นนี้ชื่อศิลาอะไรเอ่ย
ศิลาพุ่มทองครับ
อ๋อต้นนี้ศิลาหุ้มทองนะคะ อย่างศิลาหุ้มทองต้นนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
ที่หกร้อยครับ
หกร้อยเนาะอืมแล้วตรงนี้มีบอนอะไรมั่งที่จำหน่าย มีชื่อน้องเอ่ยชื่อขึ้นมาเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ก็มี ลุงสุรี
ลุงสุรี
ครับชายชน
ชายชนแล้วก็เมื่อกี้อะไรนะที่น้องถือไป
พันเรืองฮะพันเรือง
พันเรือง พันเรืองเดือนเมษาข้างข้างในนู่นข้างในนู่นเขาชื่ออะไรคะ
เป็นเมษา ยอดยอดมงกุฎ อันนั้น ลูกไม้ครับ
นั่นค่ะ นั่นลูกไม้เหรอ
เนี่ยครับอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ต้นขี้ฮะต้นขี้ต้นแรกเลยฮะ
อ๋อ
สวยครับเป็นสวย
อ๋ออ๋อต้นนั้นค่ะต้นนั้น นี่คือพี่เขา ต้นนี้นะคะ โอ้ต้นนี้ต้นนี้
ต้นต้นริมฮะ
ต้นนี้โอ้
ใช่ครับ
นี่คือพี่เขาเนาะ
ครับ
อุ้ยสวยมากเลย และและและต้นนี้ต้นนี้เขามีลูกไหมมีลูกจำหน่ายไหม
อันนี้ยังไม่มี
อันนี้อันนี้เศรษฐีสุพรรณครับ
แต่สี
อันนี้เศรษฐีสุพรรณเหรอ
ครับ
เศรษฐีสุพรรณมีไซส์เล็กจำหน่ายไหม มีไหม
หมดแล้วครับตอนนี้หมดแล้ว
หมดเนาะใบกลมๆนี่เขาชื่ออะไรคะเนี่ย
เอ่อเดือนเมษาครับ
อันนี้เดือนเมษาเหรอ
ครับ
อย่างนี้เราเปิดจำหน่ายไปที่เท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบเองครับ
ร้อยห้าสิบนะคะ มีบอนอยู่หลายชนิดค่ะมีบอนอยู่หลายชนิด โอเคไปดูตู้ต่อไปค่ะตู้นี้ก็จำหน่ายจำหน่ายจำหน่ายหมดเลยไหมคะอาจารย์ตู้นี้ตู้นี้จำหน่ายหมดนะคะ
จำหน่ายหมดเลยครับตัวนี้ ครับ
ตู้นี้มีอะไรมั่งเอ่ยต้นต้นริมมีชื่อไหมคะ
มีครับอันนี้แก้วมังกร
แก้วมังกรอย่างไซส์นี้อาจารย์จำหน่ายที่เท่าไหร่คะ
ครับ อันนี้อันนี้สามร้อยครับแต่สามต้นนี้สี่ร้อยครับนี่ที่ว่าแดงแล้วมันใหญ่หน่อยครับ
อ๋อนี่ชนิดเดียวกันเหรอคะอาจารย์
เนี่ยมันมันมันไซส์ชนิดเดียวกันครับ
อ๋อ
แต่มีมีแดงไม่แดงมากแดงน้อยอะไรเงี้ย
แก้วมังแก้วมังกรนะคะ
แก้วมังกรครับ
และและถัดไปค่ะใบสีชมพูหม่นๆนั้นชื่ออะไรคะ
ที่ องค์หญิงอนัญญาพนาวัน
โอ้มีมีมีสองต้นนู้นด้วยองค์หญิง
นะครับ
อย่างอย่างสองต้นนั้นไซส์นั้นจำหน่ายที่เท่าไหร่คะ
เอ่อต้นละพันครับอันนี้มันบอนหายากครับบอนหายาก
ต้นละพัน อืม แล้วแล้วเล็กลงมานี่
เล็กลงมาก็ เจ็ดร้อยแปดร้อยอะไรเงี้ยแล้วตามไซส์อะครับ
เจ็ดร้อย อ๋อตามขนาดนะคะ
ครับ
อาจารย์แล้วแล้วอันนี้คือ จุดจุดนี่
อันนี้ลุงสุรีลุงสุรีที่ที่ลูกชายบอกที่อาจารย์นุ้มันต้นเล็กอ่ะนี่มันต้นใหญ่
อันนี้ลุงสุรีนะคะ อ๋ออย่างไซส์นี้อาจารย์จำหน่ายที่เท่าไหร่คะ
เนี่ยผมไปขายไว้อยู่สามร้อยครับตั้งไว้สามร้อยครับ
สามร้อยนะคะ ลุงสุรีและอย่างเช่นต้นนี้ค่ะอาจารย์มีชื่อ
อันนี้อันนี้
เทพอมรินทร์
อ่า อ่าเทพอมรินทร์ครับอันนี้เทพอมรินทร์
เทพอมรินทร์นี่อย่างนี้เปิดราคาไว้ที่
ผมเปิดไว้แต่ผมไปขายที่สหกรณ์ผมขายสองต้นห้าร้อยครับ
อ๋อต้นละสามร้อยนะคะ
อ่าต้นละสามร้อยถ้าเอาสองต้นเอาห้าร้อย
อืม อ๋อ
ครับสองต้นห้าร้อย
แล้วแล้วต้นนี้ค่ะอาจารย์ต้นนี้เขามีชื่ออะไรเอ่ย
อันนี้เอ่อทองอุไรครับทองอุไรมีป้ายด้วยครับเนี่ยมีป้ายด้วย
ทองอุไรนะคะ ป้ายแล้วนะคะอย่างนี้อาจารย์เปิดราคาไว้ที่สามร้อยนะคะ
ครับ สามร้อยครับ ครับครับ
ทองอุไรค่ะเพื่อนๆ แล้ว แล้วแล้วข้างในนั้นใช้เพชรเจ็ดสีไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้เริ่มกัดสีแล้วเนาะ
มันเริ่มขัดแล้วครับนั่นแหละเริ่มเริ่มขัด
อย่างนี้อาจารย์เปิดราคาที่เท่าไหร่คะ เพชรเจ็ดสี เปิด
อ๋ออ๋อน่าเหรอฮะก็ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยอยู่ระดับนี้ครับมันมันแล้วแต่ไซส์อะครับ
จ้ะ แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ความด่างของเขานะคะ
อ่าแล้วแต่ความด่างเขาครับ
ใช่ครับด่างล่าง
อืม
เพราะว่ามันตั้งรวมไว้เราก็ไม่นั่นครับ
โอเค มาดูต้นนี้กันบ้างค่ะ ต้นนี้ค่ะ นี่สวยมากเลยดูต้นแม่ของเขาค่ะ นี่ค่ะ โอ้ สุดยอดเลย อืม อันนี้เยอะมีเยอะนะคะเพื่อนๆทางบ้าน อันนี้เยอะเลยค่ะ
เออ ครับ
อาจารย์แล้วอย่างนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้ผมว่าขายกันเองเราผ่าเองด้วยผมว่าคิดสามร้อยครับ
สามร้อยนะคะ
ครับสามร้อยครับ
ถ้าเพื่อนๆท่านใด อันนี้เป็นบอนลูกไม้เนาะ
เป็นบอนลูกไม้ครับ
บอนลูกไม้ค่ะเพื่อนๆเขาสวยมากเลยค่ะ
ครับแต่ แต่แต่สวยเห็นแม่กี้นะ
สวยมากเลย และเยอะนะคะ เนี่ยมีมีอยู่หลายต้นหลายกระถางค่ะ
ครับครับ ครับ
ต้นละสามร้อยบาทค่ะดูค่ะ ดูความด่างของเขา
ครับด่าง
สีชมพูหวานของเขา อาจารย์แล้วถัดเข้าไปข้างในนะเขามีชื่ออะไรคะ
อันนั้นเป็นเป็นลูกไม้ครับ ลูกไม้
อันนั้นก็ลูกไม้เหรอคะ
ครับลูกไม้แต่ว่าเป็นใบเป็นบอนใบแข็งนะครับใบก้านแข็งครับแข็งแรงครับ
อ๋อ อันนั้นนะคะ อ๋อ อย่างนั้นอาจารย์ขายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็สามร้อยเหมือนกันครับ
สามร้อยเหมือนกันนะคะ
ครับครับ
โอ้ แต่สวนอาจารย์นี่ส่วนมากจะเป็นลูกไม้เนาะ
ลูกไม้ครับ
อืม จะเน้นลูกไม้ซะมากกว่านะคะ
ลูกไม้ ครับลูกไม้ยังมีเยอะหน่อยครับ
โอ้ แล้วแล้วสีชมพูข้างในนั้นค่ะอาจารย์สีชมพูข้างในนั้นเขามีชื่อ
ไม่ไม่มีชื่อลูกไม้เหมือนกันครับ
อันนั้นก็ลูกไม้นะคะ
ครับลูกไม้เหมือนกัน
อย่างนั้นจำหน่ายอยู่ที่
เอ่ออันนั้นสองต้นห้าร้อยเหมือนกันครับ
สองต้นห้าร้อยนะคะ ต้นละสามร้อยค่ะเพื่อนๆ
ครับส่วนสามร้อย
และสองต้นนี้ค่ะอาจารย์ใช้ชนิดเดียวกันไหม
ใช่ครับแต่อันนี้มันมันมันกัดสีแล้วครับ
อันนี้กัดสีแล้วนะคะ
อ่า
อ๋อต้องเยอะนั่นยา
อันนี้องค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะเปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะกัดสีแล้ว
เอาลงนี้ ครับ อัน อันนั้นเปิดไว้สองพันครับอันนี้พันแปด
สองพันหนึ่งพันแปดร้อยนะคะ
อ่าครับ
โอเค บอนสีสวยค่ะ ไปดูตู้ต่อไปค่ะ อีกตู้หนึ่งค่ะ อาจารย์พัทยาอย่างนั้นเปิดจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เปิดไว้ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยนะคะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วเจ้าหญิงนี่ล่ะคะ เจ้าหญิงไซเล็ก
เจ้าหญิงไซส์เล็กนี่ผมขายเอาตามราคาที่ผมขายนู่นสามร้อยครับ
สามร้อยนะคะ
สวย
แล้วต้นนี้ค่ะใบใบกลมนี่คือนำโชคไหมคะ
นำโชคครับ
ใช่ครับ
นำโชคไซส์นี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ท็อปเท่าไหร่ดีให้ลูกชายครับ
เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยนะคะนำโชคนำโชคไซส์นี้ค่ะ
ครับก็อันนั้นก็สักประมาณห้าร้อยอะไรมันมันแล้วแต่มันแล้วแต่แล้วแต่ขนาดครับ
แล้วแต่ขนาดนะคะแล้วแต่ไซส์นะคะ
ครับ
แล้วนพเก้าค่ะนพเก้าไซส์นี้เปิดราคาไปที่เท่าไหร่คะ
เจ็ดร้อยครับ
นพเก้านี่ก็เจ็ดร้อยนะคะ โอ้สวยมากเลยอ่ะ
สวย
อืม และอันนี้มันอะไรคะเศรษฐีพันล้านปะ
ก็สี่พันล้านใช่ครับ
ที่มันร้าน
แล้วพันล้านต้นนี้เปิดราคาไหม
อันอันนี้ยังไม่เปิดครับเหลือมันเหลืออยู่ต้นเดียว
อ๋อนี่เก็บไว้ก่อนค่ะสวยมาก
เก็บไว้ก่อนครับครับ
อ๋อโอเค ตรงนี้จะเป็นไซส์จำหน่ายนะคะเพื่อนๆสนใจต้นไหนโทรมาสอบถามดูค่ะ เราถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ โทรมาสอบถามว่าต้นไหนขาย ต้นไหนไม่ขายนะคะ ตรงนี้เป็นนพเก้าไซส์จำหน่ายนะคะ อย่างนี้ท็อปเปิดราคาไปที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันครับอันนี้
หนึ่งพันเนาะไซส์นี้หนึ่งพันเนาะ
ครับ
ไอ้ต้นเล็กๆนี่มีอะไรมั่งคะ
ก็มี
มีมีหลายอย่างเนาะ
มียอดมงกุฎฮะ
มีหลายอย่างหลายอย่าง
ยอดมงกุฎ
อ๋อมีอยู่หลายชนิดนะคะ
ยังยัง
อ๋อแต่เขายังเล็กอยู่
ยังไม่ได้แยกอ่ะยังไม่ได้แยกยังเล็กอ่ะ
ยังยังเล็กอยู่ครับ
เขายังเล็กอยู่นะคะตรงนี้ค่ะตรงนี้เราให้ดูนพเก้าค่ะ
มีองค์หญิงทอฝันไหมฮะ
นพ โอ้
กัดสวยมากเลยครับ
นี่นะองค์หญิงทอฝัน องค์หญิงทอฝันนี่โอ้ดูสิ อย่างนี้ท็อปขายที่เท่าไหร่คะจำหน่ายที่เท่าไหร่คะ
ปกติหนึ่งหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยฮะ
ค่ะอ๋อนี่เขากัดสีสวยแล้วนะคะ
ครับ ครับ
โอ้สวยมากเลยพัทยาต้นนั้นก็สวย
แต่ ถ้าโทรมาเดี๋ยวลดให้พิเศษครับ
อ๋อจากจากช่องเนาะ
ครับจากช่องลดให้พิเศษเลยครับ
จากช่องรุดให้พิเศษค่ะมีสองต้นค่ะ
นี่ครับ สวยๆเลยฮะ
โอ้สวยสุดยอดเลยค่ะ อืมทอฝันค่ะแล้วพัทยาไซนั้นท็อปจำหน่ายที่เท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยเนาะ อืมสวยอ่ะพัทยานี่ก็สวย อันนี้ใช่พี่กระเกลือไหมคะ
ใช่ใช่ครับพี่
อ๋อแล้วต้นนี้จำหน่ายไหม
สามร้อยครับ
สามร้อย
ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปค่ะ ดูตู้ต่อ
บอลก็หายากครับหายาก
อ๋อ ต้นนี้ชื่อศิลาเพชรใช่ไหมคะ
เอ่อทำแม่ครับเนี่ย
อืมอันนี้อันนี้เป็นไซส์ตั้งแม่
ครับสายยัง
แล้วแล้วเขาเขามีลูกจำหน่าย
ยังไม่มีครับยังไม่มี
ยังไม่มีเนาะ
ครับยัง
ศิลาเพชรชอบนำโชคต้นนี้จังเลยเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดนะ
อื
<laughs> สวย
มนำโชคดูดิ
ครับ
ที่ตามแม่กลองเรามีลูกจำหน่ายครับไม่ได้ขาย
ธิดาแม่กลอง
เออธิดาแม่กลองเมื่อกี้ยังธิดาแม่กลองมีลูกแล้วนะมีลูกเอ่อ
มีลูกจำหน่ายใช่ไหมคะธิดาแม่กลองมีจำหน่ายค่ะเพื่อนๆ
ครับมีครับ ครับ
อืม แล้วนารีบุรพาเนี่ยอาจารย์มีมีลูกจำหน่ายไหมคะ
ยังยังไม่มีครับ
ยังไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
อ๋อ บอนสวยทั้งนั้นเลยอ่ะ ส่วนนี้ก็มีบอนอยู่อยู่ถึงยี่สิบตู้ไหมคะเนี่ย
สิบสิบแปดตู้ครับเนี่ยกำลังจะต่ออีกสองตู้นะครับ
อ๋อมีอยู่สิบแปดตู้นะคะตอนนี้ไปเราไปดูฝั่งนู้นกัน
สวย
มาอีกตู้หนึ่งค่ะเพื่อนๆตู้นี้ก็เป็นบอนไซส์จำหน่ายนะคะ
ครับ
ตู้นี้มีมีอะไรมั่งเอ่ย
มีทุ่งนเรศวร
อันนี้ทุ่งนเรศวรนะคะ อย่างนี้อย่างนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
สอง
สามร้อยสามร้อยครับ
สามร้อยนะคะทุ่งนเรศวรค่ะมีอยู่เยอะนะคะ
มีหลายต้นครับ
แล้วอย่างนี้เขามีชื่ออะไรคะ
นี่ที่ว่าไม่มีชื่อที่ที่เมื่อกี้ถ่ายนั่นน่ะรุ่นรุ่นพี่ไงเอาออกไปก่อนไง
อ๋อ อ๋อ
เอาออกไปก่อนนะครับ
อืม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 
ที่ว่าที่ว่าผมว่าใบแข็งสวยสวยก็เลย แต่นี้อันนี้อันนี้ยังเอาออกที่หลังอะครับ คือ บอนเนี่ยเขายังไม่เขายังไม่ได้ขึ้นพร้อมกันไงเขาจะขึ้นทอยซอยกัน
อ
อันนั้นไปปลูกื
มโอเคโอ
อันนี้รุ่นน้อง
อ่าอันนี้รุ่นน้องอ่ะรุ่นน้องแต่ว่าหัวเดียวกัน
เค ค่ะ ค่ะ อันนี้คือไซส์จำหน่ายนะคะ
ครับ
คือบางแต่ส่วนมากก็ก็จะเป็นลูกไม้เหรอคะอาจารย์อย่างอย่างเช่น อย่างเช่นโต๊ะเนี่ยค่ะ ไอ้ก้านนี่ค่ะสีออกออกน้ำตาลใบออกน้ำ
เนี่ยเนี่ยเหรอ
เปอะๆค่ะ
อันนี้ก็ทองอุไรอ่ะ
ทองอะไร
นี่
ทองอุไร
เหมือนกัน
ทองอุไรนะ
ทองอุไรเหมือนกันครับทองอุไรน
อ๋อ อย่างไซส์นี้อาจารย์ขายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ี่นี่นี่ก็ทองอุไร
ทองอุไรตรงนี้ก็มีอยู่หลายต้นค่ะ
ครับมีหลายต้นครับ
อย่างนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
อันนู้นผมเปิดไว้สามร้อยอันนี้ก็ลดลงมาครับอันนี้ก็น่าจะ
อ๋อก็ลดลง
อันนี้สองร้อย
อันนี้น่าจะสองร้อยครับเพราะมันเล็กยังเล็กอยู่
มา อืมอยู่ที่อยู่ที่ไซส์อยู่ที่หน้าหน้าไม้ด้วยนะคะอืม
เล็กกว่า อ่าอยู่ที่ไซส์ครับ ครับครับ
โอเคค่ะบอนก็คือสวยค่ะเขายังไม่กัดสีถ้ากัดสีเต็มที่แล้วก็สวยมากอะเนาะ
ใช่ใช่นี่เขายังเล็กเขายังเล็กอยู่
อ๋อ
นะพวกแก้วมังกรพวกอะไรที่เมื่อกี้ดูตู้นู้นแล้วแต่นี่ว่าเขายังเล็กอยู่อ่ะ
อ๋อโอเคค่ะแก้วมังกร
เออยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาไปรวม
มีไซส์เล็กจำหน่ายนะคะเพื่อนๆดูค่ะ
ใครอยากได้ไซส์เล็กก็ราคาก็ drop ลงมา
อ๋อโอเคค่ะ มาอีกตู้หนึ่งค่ะบอนตรงนี้ก็ไซส์จำหน่ายนะคะอาจารย์
ครับ
อย่างอย่างอันนี้เขามีชื่ออะไรคะ
อันนี้เหรอฮะ อันนี้มันเดี๋ยวก่อนผมเดี๋ยวแป๊บนะ
นี่มีอยู่สามสี่ต้น
อันนี้ก็พัทยาครับ
นี่พัทยานะคะ
พัทยาครับตอนนี้ว่า
เหมือนกับหน้าหน้าเขาจะเขียวใช่ไหมคะ
หน้าเขาเขียวครับหน้าเขียวหน่อย
อ๋อ แต่ก็สวยนะคะอาจารย์สวยเนาะ
สวยสวยสวยครับ
อย่างนี้เปิดราคาไปที่เท่าไหร่คะพัทยาหน้าเขียว
อันนี้ พัทยานักเขียวนี่เปิดไว้สี่ร้อยเองครับ
สี่ร้อยนะคะ แล้วต้นนี้ค่ะอาจารย์ต้นนี้มีชื่ออะไรเอ่ย
นะฮะ
คล้ายๆพริกเกลือ
อันนี้ผมผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับคล้ายๆพี่คือ
แต่แต่เขามีชื่อนะคะ
เขามีชื่อครับ
เขามีชื่ออ๋อ อันนี้อันนี้ก็คือที่เราดูไปแล้วไหมคะอาจารย์
ที่เราดูไปแล้วครับที่ดูไปแล้วอันนี้ก็เอาออกมาไว้ก่อนไงก็เลยเรียกว่าอย่าไว้ตั้งแม่อะไรเงี้ยที่ว่า
อ๋อ
แต่แต่ตู้นู้นเราขายไงที่ว่าสิบสิบกว่าต้นน่ะมีสิบกว่าต้น
อืม อ๋ออันนี้อันนี้เราเรามีเรามีขายอยู่แล้วเนาะ
ครับครับ ครับครับ
อาจารย์แล้วนี่ค่ะนี่ค่ะเขามีชื่ออะไรคะ
นะฮะ
อันนี้มีชื่อไหมหรือว่าบอนลูกไม้
บอนลูกไม้ครับ
นี่ลูกไม้นะคะอย่างนี้จำหน่ายไหม
ครับ จำหน่ายครับ
จำหน่ายอย่างนี้ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้สี่ร้อยครับ
สี่ร้อยนะคะ มีอยู่หลายต้นเนาะ
ครับ หลายต้นครับหลายต้น
อืม ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็โทรสอบถามมาได้นะคะ
ครับอันนี้สวยไอ้ตัวนี้สวยมากเลยนะมีป้ายมีอะไรสวยห้าสวยมากเลยครับ
นี่เนาะ อืม
ครับ
อันนี้ก็ใช่ชนิดเดียวกันไหมคะ
ใช่ชนิดเดียวกันครับ
สีเขายังไม่ออกนะคะอาจารย์
สียังไม่ออกครับยังไม่
อันเนี้ยเนี่ยสีเขายังไม่ออกค่ะเพื่อนๆนั่นค่ะสียังไม่ออกค่ะ
ครับ
ถ้ากัดสีเต็มที่แล้วสวยมากเลยค่ะบอกเลยเนี่ย
สวยครับ ครับ
กัดสีเต็มที่แล้ว
ใบเยอะด้วยฮะใบใบดกด้วย
อืมฟอร์มเขาสวยเนาะ
ครับ
ฟอร์มแบบใบดกสวยค่ะ เดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปค่ะ ตู้นี้ก็เป็นไซส์จำหน่ายนะคะเพื่อนๆตู้นี้ก็เป็นไซส์จำหน่ายค่ะ ตู้นี้คือต้นเขาจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะอาจารย์
ครับ
อ๋อตู้นี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเราสามารถซื้อไปเป็นไซส์ตั้งแม่ได้เลยเนาะ
ครับ
และราคาเป็นไงบ้างคะตู้นี้
ราคาก็ขายสามร้อยครับเองครับ
สามร้อยนะคะสามร้อยนะคะส่วนมากจะเป็นบอนเป็นบอนลูกไม้ใช่ไหมคะ
ครับลูกไม้มั้งอันนี้มีชื่อครับ
อันนี้อันนี้คือคืออาจารย์บอกว่าจำชื่อไม่ได้
มิ่งมงคล อันนี้มิ่งมงคลครับเนี่ย
อันนี้มิ่งมงคลนะคะ
ครับเนี่ยมิ่งมงคล
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นบอนกาบครับอันนี้บอนกาบเดี๋ยวชื่ออะไรผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ครับแต่เป็นบอนกาบครับ
อันนั้น อ๋อ อันนั้นเป็นบอนกาบนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นมิ่งมงคลค่ะสามร้อยบาทค่ะตู้นี้ส่วนมากราคาอยู่ที่สามร้อยใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้ เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็โทรมาสอบถามกันนะคะ ชอบต้นไหนค่ะ ชอบต้นไหนเอาปากกามาวงโทรมาสอบถามกันได้ค่ะ
ครับ
บอนราคาเบาๆค่ะดูตู้ต่อไปค่ะ
ราคาเบาๆครับผม
ดูตู้ต่อไปค่ะ อาจารย์เล่นไซส์นี้จำหน่ายไหมคะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ย
จำหน่ายครับจะมีเพราะมีหลายต้นนะครับเนี่ย
อันนี้มีหลายต้นเนาะ
นี่มันเป็นแผงเขียวนะเนี่ยเนี่ย
อืม
มันเขียนไว้เบอร์สิบแปดผมก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะ
อ๋อ
คนคนที่ผ่าเขาจะเขียนไว้ว่าเบอร์ต้นที่สิบแปดนะเบอร์โน้นเบอร์นี้นะครับแล้วก็ดูแม่อะไรเงี้ย
เบอร์นู้นเบอร์นี้ใช่ไหมคะอ๋อ อันนี้เป็นบอนของสหกรณ์ใช่ไหมคะอาจารย์
บนบองสากรครับ
อ๋อ
ได้มาจากสากรนะครับ
ได้มาจากสหกรณ์นะคะ
ครับ
อืม จริงๆแล้วเป็นบอนมีชื่อนะคะเพื่อนๆแต่อาจารย์จำชื่อไม่ได้เนาะ
ครับ
อืม ตู้นี้ก็จำหน่ายนะคะ เพื่อนๆดูค่ะ ดูค่ะ อันนี้เปิดราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะอาจารย์
มันจะมีสองร้อยสามร้อยนะนะครับ
เริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะคะ
ครับมันมีไซส์แล้วแต่ไซส์ครับ
อ๋อ
ครับ
ดูค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูทีละต้นนะคะ ชอบต้นไหนค่ะ ชอบต้นไหนเอาปากกามาวงค่ะ โทรมาสอบถามได้ค่ะ บอนสวยๆค่ะ พัทยาก็มี นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ แต่ละต้นสวยมาก สวยมากเลยค่ะ ชอบต้นไหนโทรมาสอบถามกันนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ มีหลายชนิด บอกไม่หวั่นไม่ไหวค่ะ บอนสวยๆมากเลย อันนี้ค่ะ สวยมาก สวยมาก สวยมากค่ะ
อันนี้ไปทำไปตั้งแม่ได้เลยเนี่ยอันนี้
ไซส์ไซส์อย่างนี้เอาไปทำไปตั้งแม่ได้เลยนะคะ ไซส์ใหญ่ตั้งแม่ได้ค่ะ ดูตู้ต่อไปค่ะ ตู้นี้ก็เป็นไซส์จำหน่ายนะคะ เพื่อนๆ ตู้นี้ก็เป็นไซส์จำหน่ายค่ะ
ครับยกเว้นไอ้ที่เล็กๆนั่นยังไม่เอามาใส่วางไว้
อ๋อ แต่เล็กๆนี่กลัวเขายังไม่แข็งแรงนะคะ ตรงนี้ไซส์เล็กๆนี่ยังไม่จำหน่ายค่ะ แต่ไซส์ใหญ่ขึ้นมานี่ จำหน่ายทุกต้นแล้วนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยดูค่ะ ดูค่ะ บอนสวยๆค่ะ อันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะอาจารย์
อันนี้ผมว่ามันยังเล็กอยู่แล้วก็บอนนั่นเนี่ยเนี่ยผมผมเมื่อสองวันนี้ขายไปสิบกว่าต้นขายไปร้อยห้าสิบเองครับ
อ๋อ ตู้นี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยห้าสิบค่ะเพื่อนๆอ๋อ
ร้อยห้าสิบ
ดูเองนะคะ ดูค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทค่ะตู้นี้
ร้อยห้าสิบเนี่ยตัวนี้ครับ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ บอนสีสวย
ครับตู้นี้จะเป็นพิเศษหน่อย
อ่า
ตู้แรก <laughs> ลดราคา
อ่า ตู้นี้ อาจารย์บอกว่าราคาพิเศษหน่อยค่ะ ดูค่ะ ดูความสวยของเขา ดูค่ะ โอ้ ฟอร์มสวยมากเลยต้นนี้
ครับ อันนี้อันนี้อันนี้เสน่หานะครับเนี่ยใบดก
ใบดก อันนี้ชื่อเสน่หานะคะอ๋อ
ครับครับ มาเดือนกุมภาขายดี
นี่นะคะ
ครับเขาไปให้เป็นของขวัญกัน <laughs> เสน่หาครับ
อ๋อ เสน่หา ชื่อเขาเนาะอ๋อ
ครับ
เพราะชื่อของเขานะคะ
ครับ
และความหวานของเขานะคะ
ครับแล้วความหวานครับไปขายที่ละครขายได้ดีมากเลยมาเดือนกุมภาครับ
อ๋อ อืมเสน่หาโอ้
วันวาเลนไทน์อ่ะ
เสน่หาสุดรักนี่เนาะ
ครับ
สุดรักนำโชคเนี่ยวัน
ครับ ครับ
เดือนกุมภาจะขายดี
ขายดีครับ
สุดรักเสน่หานำโชค โอเคนะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ตามชมต่อนะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปชมบอนสวยๆที่ไหนอีก แล้วก็ไปอัปเดตราคาบอนสีที่ไหนอีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ